สวัสดีพี่พี่ FC ครับแว่นสวัสดีค่ะหน่อยแว่นว่าสวัสดีแล้วแว่นสิเล่นนะว่า มาหาหยุ่งกับแว่นนะแว่นสิเล่นกับแม่ดีสองคนนะ พี่ตังเป็นไรเหรอเมื่อกี้
สองทียกได้เลย
<laughs> พี่ตังโดนโอ้ลุมเหรอลูกฮะมักอ้วนทำหนูแรงเหรอคะลูก นี่ตังกับเจ๊มาบอกโอ้มันเฮ็ดตังแห้งโพดอะตังไม่อยากเล่นน้ำมันแล้วป้าป้าบอกมันโหลดว่าบ่เล่นน้ำมัน น้ำถังเบลอเบล่าไม่กินมากินอะไรตรงนี้นี่ไม่มีน้ำนี่ โอ้ก็อยากชิมละโอ้ ไปหายายดีกว่าเบื่อพี่ตังอะพี่ตังเล่นนิดเดียวก็เหนื่อยละ หาพัดลมดีกว่าละ เฮ้ยเฮ้ยไปไหน ฮะ มึงว่ามึงจะไปไหน
ออกมา
โอ้ยายเรียกลูก <laughs> ไปแม่ยายเรียกก็นั่น <laughs> ไปเลย
แม่
ไปเลยเร็วๆออกไปเร็วๆ ไปเร็วๆใครมาเปิดประตูไว้นี่ โอ้ยอย่าเอารองเท้าป้าไปไหม พานนั่นเรานี่
ยกฉี่เลยเหรอ
ยกขาฉี่เลยเหรอลูก
เนี่ย
โอ้ไม่ฉี่ใส่บ้านนะครับลูกว้าย ตีกันละบัดนี้
แม่ก็เลยว่าไปฉี่ข้างนอกรีบวิ่งไปเลย อยู่ดีก็ไม่ยกขาใส่
ยังไม่ได้ฉี่ใช่ไหม
มันเป็นตัวเมียมันก็ยกขา ไอโอ้คือมันยืนฉี่
<laughs>
ไอโอ้มันยกขา
ไอโอมยืนฉี่
มันเป็นตัวผู้
มันยืนฉี่ตรงไหนเห็นมันจะยืนฉี่
มันยืนฉี่ตรงไหนเห็นแต่มันยืนฉี่
แต่มันเห็นเสานี่มันยกกัน
เอาเหรอ
ไม่ขยันน่ะ
โอ้โอ้ก็เป็นผู้ชายเหรอมันก็พูดมั่วเหรอ
บางทีโอ้ก็ลืมตัวว่ะลูก
ไม่รู้มัน
โอ้ก็งงว่าต้องยกหรือไม่ยกวะลูก
เอาไปกินให้มันหมดมาแล้วนะ ไม่เอาเหรอโอ้ก็อิ่มเหรอโอ้พี่ตังทำไมนอนเหรอเวลาแบบว่าถ่ายคลิปจะได้นอนทุกทีเลย ไม่มีใครวิ่งเลยคนนี้เอา
อยู่ในโอ้ขัดกัน
บอกเพื่อนมันชัวร์ป่าวะลูก
เออมันมีอะไรเหรอที่โฟมเนี่ย
แม่นก็เช่าอยากเล่นนะป้าป้านะ
เอามาห่อข้าวเหนียว
แม่นก็ย่านกล้องไง
แล้วนึ่งเสร็จซื้อกระดาษมาห่อข้าวเหนียวห่อไว้
อ๋อ
ใครจะอาบน้ำนี่
เป็นห่อเป็นห่อ
วันนี้มาติดตามติดหญิงแว่นจะพาไปไหนเนาะ แว่นจะพาไปแสแว่นนะ แว่นจะพาป้าป้ายางแล้วบ้านน่ะ เอาเดินสิมดนั่นน่ะลูก มดมดมดลูกไปเดินครับ ตอนนี้หญิงแว่นน้ำหนักเท่าไหร่ลูก21แล้วเหรอครับ โอ้ก็หนัก24เองเหรอป๊าป๊าเหรอโอ้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าโอ้ก็จะไปฉีดวัคซีนแล้วล่ะ โอ้อายุครบ2 ปีแล้วเหรอลูก2 ปีเร็วแถวา2 ปียัง โอ้ก็ไม่รู้เราไปถามแม่จ๋าเลยเหรอ <laughs> ไปไหนเร็วๆเดิน ไปชิงกระช่องไป เดี๋ยวตาตาก็มาแล้วลูกไป เฮ้ยมันจะตกบ่อ มันจะตกบ่อนะพี่แว่นค่ะ แว่นนะวิยานะแว่นไว้น้ำเป็นนะ ไปเร็วๆมาทำอะไรวะเนี่ยมาส่องเมืองไกลบ่ ไก่อยู่ไหน ไป พี่ตังก็มา ไป โอ้ยพี่ตัง พี่ตังคนสวยอ่ะ มันจะตกน้ำบ่อนะลูกมันไม่ใช่บ่อเล่นนะครับ พี่ก็โอ้ก็ไปฉี่ข้างในเกินลูกเอ้ย โอ้ก็ปวดชิงก็ช่องอ่ะโอ้ก็ต้องมาฉี่ข้างในล่ะโอ้ เออ ดีตัวละมันยาวใส่ใบเตยเจ้าไม่ใช่จอย <laughs> ฉี่ใส่ใบเตยเธอเลยเด้อโอ้มะละกอเป็นลูกแล้วเหรอ โอ้ไปไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน โอ้มะละกอเป็นลูกแล้วนะครับทุกคนต้นเตี้ยนิดเดียว โอ้น่าจะดกน่าดูนะเนี่ย โอ้ออกลูกกันหมดแล้วเหรอเนี่ย อันนั้นก็เป็นแล้ว อันนี้กำลังออกดอกนะครับ โอ้อันนี้มะละกอดำเนินวะเนี่ย <laughs> โอ้มะละกอมะละกอมะละกอ โอ้จะได้ตำแล้วจะได้ตำมะฮุ่งแล้วบัดนี้ อันนี้ตาตาสั่งทรายลงใหม่นะครับ โอ้ยป้าอุตส่าห์ถางหญ้าออก มันเกิดมาใหม่แล้วเหรอเนี่ย โอ้เป็นไรลูกฮะ ไม่รู้อะไรติดจมูกเหรอลูกฮะ อะไรติดจมูกครับไม่ใช่มดกัดเหรอ ฮะ ไม่ใช่มดกัดเหรอลูก ไหนป๊าป๊าดูให้ ขึ้นมาทำอะไรทีนี้ อุ้ย ตาไปโดนอะไร เอา ไปถึงหยังบัน ทำไมเจ็บตาเหรอบันนี่เธอเอาผ้ามาเช็ดตาให้ลูกเธอหน่อย เอ้า ไม่ใช่มดกัดตาแล้วบ่เดินเข้าไปข้างในน่ะ มากวน โอ้ยแต่แล้วผ้าขนหนูหนูอยู่ไหนเนาะมัน
ถ้าอยู่เซเว่น
เสื้อเซเว่นโหลด โอ้ยผ้าอยู่ไหนเนาะ ลูกชายเธอน่ะน้ำตาไหลรัวไหลหลวงนี่ โอ้ยเจ้าเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังดู โอ้ครับมาลูก โอ้มาป๊าป๊าเช็ดตาให้ก่อนลูกมา โอ้ครับ ป๊าป๊าเช็ดตาให้ก่อนนะ โอ้ยเดี๋ยวก็ให้เซ็ตเนาะอุ้ย อุ้ยโทรศัพท์มันนั่นเธอต้นนามาใส่ทำไม ออกแล้วเรียบร้อย นะมันยังออกไม่หมดเลยลูกอุ้ยฝนจะมาแล้วครับ ฝนกำลังจะมาแล้วครับลูกนั่นมันยังไม่หมดหรอลูก นี่ ป้าเช็ดให้อุ้ย เอาทิชชู่เปียกก็กลัวแสบตา นะพี่ตังนะ หยัง หาอะไร ไม่เจอ เจอแต่ผ้าผืนใหญ่ๆนี่แหละ ไม่เห็น เช็ดแล้ว ทิชชู่เปียกมีอยู่แต่ว่ามัน
เช็ดไม่ได้
เช็ดไม่ได้มันจะแสบตา
เปียกก็มาไว้นี่
เออนั่นแหละมันจะแสบตาตัวมันแสบตา หายแล้ว
ทิชชู่แม่อยู่นู่นไง นี่ก็มี
เอ้าทิชชู่อยู่นี่มันไม่ให้เช็ดมันจะเล่นละ
ชนอะไรให้กับเรา
ไม่รู้ ขี้ดินเต็มตาเลยเมื่อกี้น่ะ
มันขูดดินหรือเปล่า
ยังไม่ได้ขูดเลยนี่มัวแต่ดูมะละกอหันกลับไปอีกทีมันปีน ขึ้นมาหินอ่อน ก็เลยเจ็บตา สงสัยไปขุดดินทรายใส่ตาตัวเอง หายแล้วใช่ไหมอ้วน เมื่อกี้เพิ่นหลับตาข้างนึงไง สงสัยจะเจ็บ เอ้าทำไมพี่ตังมันไม่ดื้อวะ ตังก็เช่าดื้ออะ ท่านฟ้าฮักตังก้อนมูน่ะตังก็บ่ดื้อละตังบ่อิจฉาผู้ใดทั้งนั้นละ ว่าแต่มันเข้าไปเล่นข้างในเว้ย มาดูสินี่ยายกินอะไรนี่ ทำไมมีทั้งสีเขียวสีชมพู อุ้ยยายกินอะไรน่าอร่อยจังเลยนะให้โอ้กินสักสีได้ไหมล่ะ อุ้ยยายกินอันนี้เหรอ โอ้ โอ้ก็ขายนี่นะ <laughs> โอ้ก็ขายนั่นน่ะ
ไม่เอามาวางลง
โอ้ก็กินแล้วผิวพรรณโอ้ก็เปล่งปลั่งอ่ะโอ้กินวิตามินอ่ะ โอ้ก็จะมันเล่นกันหยังละเว้ย <laughs> กระดอกกระเดีย
ไปไหนหมด
มาห่อนซะบ่ โอ้ยมันเล่นไปนอนขาแม่แล้วน่ะลูก
ก็ใส่น้ำเยอะของเลย
กินอะไรกันเนี่ย โอ้กินน้ำเนี่ยเป็นหยัง มันแสบบ่ โอ้ก็อยากกินเหรอมันอร่อยหรือเปล่าล่ะ อุ้ยใครมาอุ้ยใครมาล่ะ
อยาก กินสีเขียวไม่เคยกินสีเขียวเลย
โอ้ยอ้วน
ไปซื้อกับแม่ตี
ขายเท่าไหร่
แม่ก็ขาย10 บาท
แม่ขาย18
น้ำมันก็ไม่ได้เสียออกไปซื้อไม่ให้ยาย6
เออ
บาท
โอ้
เนาะยายเราการตลาดเลยนะ
ย
เงินจะไปไหนเงินก็หมุนเวียนอยู่นี่
โอ้ยก็จะแม่นเล่นน้ำข้นคักเนาะโอ้
เนื้ออ่อนดี
อุ้ยตายตายตาย
หรอ แต่ว่า ต้องกินก่อนครึ่งชั่วโมงค่อยกิน
พี่ตัง
ไม่ได้เดี๋ยวหมอพานอน
ดูสิ แม่ ดูพี่ตังดิดูดิ
อืม
โอ้ย
ให้มันได้หลายวันเลยนะไม่ตีน้อง
มันเป็นอะไร
ตังกับว่าตีน้องอ่ะท่านป้าป้าฮับตังก่อนตังกับว่าตีผู้ใดเลย
เอ้ยเป็นอะไรนะโอ้ย
ป้าป้าต้องสนใจตังเป็นพิเศษห้ามสนใจโม เอาละเอาละเริ่มวิ่งแล้ว นั่นนั่น นั่นอย่าทำให้น้องนะครับลูกน้องน้องจะเจ็บลูกโอ้ย วิ่งชนรถซะงั้น
อย่างอ่ะชอบรถคันไหน
ขั้นดำ
บุ๊บบุ๊บหรอวะ
บุ๊บเราบอกอ้วนมึง โอ้โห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 สเต็ปเยอะเหลือเกิน อีพี่ตัง เกือบคว่ำเลยโหบอกอ้วน มันเหลือเกินแล้วนะลูก มัมที่รี่ที่รี่เลยเนาะ ป๊าป๊าเกือบล้มแล้วเมื่อกี้นี่พี่ตังชนป๊า โห มาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหลูกวิ่งที่หนึ่ง โอ้โห โอ้ย
เนี่ยก็อย่าปิดไอ้โอ้ฝนตกไงมันก็
โห ถ่ายไม่ทันเลยครับทุกคนถ่ายไม่ทันเลยครับทุกคน โหโอ้วิ่งเพื่ออะไรอะลูกไม่เหนื่อยเหรอครับเอ้าแล้วสองตัวมันเป็นอะไรกันเนี่ย เอ้าตาตามาแล้วเธอ มาแม่ มาเร็วเถอะเนาะบาทนี้ มาเอาเด้อพี่น้อง ลูกเต้าไปบาทนี้ โอ้เข้ากองครับลูกไปเข้ากองครับ ไปเข้ากอง
เรื่องนี้ที่ไป ไปเนี่ยนะ
อะไรอะไรอะไร